อ่าสวัสดีครับ สวัสดี <coughs> ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็นชุดดำน้ำนะครับ อันนี้หนาสามมิลนะครับ ไซส์ L นะครับ ตัวนี้ที่ผมสั่งมา จากจีนนะครับ เป็นสินค้านำเข้าจากจีนเนาะ คุณภาพโอเคเลยนะครับ นี่ก็เป็นหมวกนะครับ หมวกก็สามมิลเหมือนกันนะครับ อันนี้ราคาสองร้อยบาทนะครับ ชุดแล้วก็หมวก หนาสามมิลนะครับ ราคารวม เก้าร้อยบาทนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมส่งนะครับ รวมส่งก็น่าจะตกอยู่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ประมาณนี้ ไซส์ L นะครับ จะพอดีกับตัวผมหรือเปล่านะครับ มาดูกันนะครับ เพราะว่าผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ หนัก หกสิบ นะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ขอเวลาเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ ข้างหลัง พอดีนะครับ ไม่ฟิตเกินไป ไม่ ใหญ่เกินไปนะครับ พอดี หนาสามมิลนะครับ ชุดนี้ นี่ก็จะเป็นหมวกนะครับ หมวกก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ
ใส่กระดองเข้าไปกับเต่า
โอ้โหเสียบนะครับ ครับด้านหลัง เดี๋ยวครับ แล้วก็สิ่งต่อมานะครับที่ผมจะมานำเสนอนะครับ ก็จะเป็นทุ่นนะครับ พร้อมตะขอร้อยปากปลานะครับ พร้อมเป็นชุดอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นตะขอห้า ห้าตะขอนะครับ มีลูกหมุนตัวใหญ่นะครับ ให้แล้วก็สายสลิงนะครับ อันนี้ยาวห้าเมตรนะครับ สายสลิงแล้วก็มีที่เกี่ยว อันนี้แนะนำให้เกี่ยวที่ปืนนะครับ อย่าไปผูกติดตัวเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าอันตรายนะครับ อันนี้ทุ่น ทุ่นนี้ผมทำขึ้นมาเองนะครับ มันจะมีทุ่นขนาดเล็กอยู่ข้างในนะครับ เป็นตัวเดิมของมันแต่ผมเอาไปมุดแล้วมันปลาไซส์ใหญ่เนี่ยมันจะจมนะครับ ผมก็เลยทำทุ่นให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็ราคาแค่ร้อยกว่าบาทนะครับ หาดูได้ใน Shopee นะครับ หรือว่า Lazada นะครับ search เข้าไปว่าทุ่นพร้อมตะขอนะครับ เกี่ยวปากปลานะครับ ตะขอเกี่ยวปลาเนาะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ท่านใดที่เข้ามาดูนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ